งดีมากแค่นั้นแหละ
ใช่กายล่าง
อุ้ย มีคนยิงกู
เฮ้ยใคร
มีคนยิงกูเก็บเสียง
อุ้ย หายอยู่
มาจากทางที่เรามามาจาก
เสียงอยู่ขวามือ
มาทางคอนเทนเนอร์
ทางที่เรามา มาจากทางที่เรามา
หายอยู่หายอยู่
เดี๋ยวกูเล่นเองไอสัตว์เลสแดนไอ้เหี้ย
ไฟเนอร์เขียวปะ
เออคอนเทนเนอร์ที่เราเพิ่งรู้เสร็จอ่ะ
แถวๆนั้นแถวเต็นท์ที่เรามา
คอนเทนเนอร์ที่เราเพิ่งรู้เสร็จ เจอละปืนพก
เอาไม่ตายเอาไม่ตาย
แต่ยิงแต่หัวกูอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ยคือกูใส่หน้ากากที่มันกันกระสุนอะแต่คือมันยิงแต่หัวกูทุกเม็ดเลยอะมึงว่าแปลกๆปะ
คมไหมคมไหม
ไม่คมมันโปรไอ้เหี้ย เดี๋ยวพิสูจน์ให้เดี๋ยวพิสูจน์ให้ ใช่โปรเพื่อนโป
โอเคแล้วคอนเทนเนอร์
รยิงแต่หัวกูอย่างเดียวเลย
โอเค
ปืนพกโปร
มึงคิดว่ามึงตัดจบมันได้ไหม
เดี๋ยวกูลอง
ก็กูเน็ตเข้าไปแล้วกัน
เดี๋ยวกูลอง
งั้นกูช่วยแล้วลุม
ล็อกไว้ล็อกไว้
อย่ามึงอย่า
ยิงเลยนะถ้างั้นนะ
peek นะมึงอย่าพยายาม peek นะมันเอาหัวมึงอย่างเดียวนะกูเตือนเลยนะ
โอ๊ยโอ๊ย กูตายไปแล้ว
เอาโอเคไอฟิวตายแล้วหนึ่ง
ใช่มันยิงแต่หัวมึง
กูเน็ตใส่แม่งอ่ะ ไม่ตายด้วย
ไปถึงมันเน็ตมึง
กูเน็ตใส่แม่ง
แล้วมึงตายเลย
กูตาย
เฮีย เดม
peek หน่อยดิน้อง
อู้กูตาย
เฮ้ย
ของเซ่
น่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
กูบอกเลยของเซ่คนเนี้ย
ไหน
มาใหม่ครับ
หิมะมาพร้อมโปรอ่ะ หิมะมาพร้อมโปรอ่ะ ได้แล้วฝากด้วยนะ
วางอยู่นะ
กิจเกมมิ่งฝากด้วยนะ
ไอ้เหี้ยยี่ KD 20อ่ะไอ้สัตว์เย็ดแม่ไอ้เหี้ยยิงแม่งหมดอ่ะไอ้สัตว์แม่งยิงแม่งไปยิงกูนมาด้วยไอ้เหี้ยสามไอ้เหี้ยด้วยปืน
จิกกะเฉียด
มาดิน้องโอ้
พกแม่งอ่ะ ยิงอ่ะ
ยเก่งมากเหรอไอสัตว์มาดิมาดิเอ้ยมาดิมาดิเออเก่งเหรอเก่งมากเหรอไอ้เหี้ยมาดิมาดิ เออ
หัวลิง 101
มึงยิง มันตายแล้วเหรอ
เนี่ย
เออลูกเดียวกันเลยโอ้โหเขา
เองไอสัตว์
กูไม่ได้พีคไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มัน ไม่ได้พีค